Mabuhay xin chào ni hao hola 안녕하세요 คานิจิวะ <sighs> โป๊ปะเนี่ย อ๋อ โอเค ไม่โป๊ เบบีขาขาว่าไงคะ นอนกันหรือยัง ห้าพันแปดร้อย ขอโทษที่ไม่ได้บอกก่อนนะว่าจะมา โทษนะจ๊ะ แต่พี่ฟ้าแค่ ไม่รู้จะทำอะไร นั่งแช่อยู่ ปรับมูดตัวเองอยู่ Wait a minute guy. สี่ทุ่มครึ่งยังไม่นอนกันเหรอคะ วันนี้พี่ฟ้ามีไป fitting New Movie but Secret <laughs> มี fitting ภาพยนตร์เรื่องใหม่ เหนื่อยไหมคะ นิดหน่อยครับ Why แปดพันคนดูทำอะไรเอ่ย ไม่โป๊ไม่โป๊มานานหรือยัง เพิ่งมาเลยค่ะ มาให้เห็นหน้าเฉยๆ ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ฟิลฟิล Love you so much guy. Thank you so much. I'm just missing you. Xin chào. มากี่วิแล้วเพิ่งมาครับ เพลงได้ปะ พุ่งตรงเลยนะ ทะเลาะกับแม่ทำยังไงดีคะ ง้อ <laughs> อย่าเพิ่งเก่ง <laughs> เราอย่าไปเก่งเลย เราง้อ ทะเลาะกับแม่ง้อเลย <laughs> เจ้า ทุกคนอยากคุยอะไรพิมพ์มานะ พี่ฟ้าก็นึกอะไรไม่ออก แค่ไลฟ์ อยากได้กำลังใจเฉยๆ พรุ่งนี้มี เวิร์กช็อปครับ วิมานหนามสนุกมากขอบคุณนะคะ ช่วงนี้ก็ซุ่มๆโปรเจกต์ Secret ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน บอกได้บ้างบอกไม่ได้บ้างนะฮะ รอติดตามดู แล้วก็ฝากฆาตกรรมจำไม่ได้ด้วยนะ ว้าย ไม่เล่นละ หมื่นคนดูละ ไม่น่าเล่นละ ฆาตกรรมจำไม่ได้นะคะ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดจะแชร์ เอ้ย จะ จะแชร์ว่ะ จะมาแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม <laughs> ลิ้นพี่ฟ้าเป็นอะไร ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ อู้ thank you so much ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ Thank you for gift guys. โอ้ย คันตา โอ้ เสียหาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนดู คิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีคนมาดูแล้วหรือเปล่าตอนแรก เพราะว่าเห็นมันดึกแล้ว อีกแป๊บนึงจะไปอาบน้ำแล้ว เพราะพรุ่งนี้เวิร์กเช้ามาก เวิร์กเก้าโมงน้องฟ้า in Brazil อยากขยี้ตา Yes, I'm tired little bit guy. Thank you. มันอยู่ๆมันก็อยากฟังเพลงจีนน่ะ เข้าใจปะ เอาใจ TikTok ก่อน เจหง เจฟ้าอันนี้เจฟ้า โอ้ thank you พี่พัดขอบคุณครับ ใช่ไหม เวเนซุเอลา Say hi the fan on the world <laughs> ฟ้าจ๋าจ๋าว่าไงคะ มาไม่นาน <laughs> อย่าคาดหวัง คืออะไรอ่ะ Thank you for gift. I don't see this gift before. So beautiful นะ Can you send me? Maria, alright? Account. Thank you so much, Maria. Beautiful gift. ว้ายขอบคุณนะคะ มาเรีย ใช่ไหม อ้าว จะหมื่นสี่แล้วอะ เริ่มเริ่มกดดันเล็กๆ <laughs> ไม่ได้ปักตะกร้าเลยอะค่ะ เพราะว่าสินค้าตอนนี้ไม่มีเลยอะ อีกอย่างคือมาแป๊บๆทุกคนมาไม่นานเดี๋ยวลงละ เมื่อวานบ้านกองทัพเขาเพิ่งเหมาสินค้าไป เก้าหมื่นเกือบเก้าหมื่นแน่ ไม่เอาไม่อยากฟัง อยากฟังเพลงจีนนะตอนเนี้ย Because I love TikTok ลูกแม่แพ้บ่ได้จริง ไม่แจ้งเตือนเลย why ไม่รู้ช่วงนี้โดนปิดกั้นบ่อยมาก แต่พยายามจะลงคลิปที่ทุกคนชอบนะ จะสิบล้านฟอแล้ว ขาดอีกสี่แสน สิบล้านฟอทำอะไรเดีย สิบล้านจะ บอสอิงฟ้า สักที <laughs> Hi Mexico Brazil fan Latin fans Thank you so much สิบล้านจะยังไงดีเอ่ย นั่นน่ะดิ แป๊บหนึ่งไปนอนแล้วสัก หมื่นสี่ไม่นอนกันเหรอ ยังจ้า ดูซีรีส์จีนบ้างไหมเนี่ยจะโดนป้ายยาแล้วเนี่ย เหมือนจะได้ดูละ เหมือนจะต้องไปดูแล้ว เพราะเห็นมีแต่คนติดซีรีส์จีนคนรอบตัวเนี่ย พี่ซันเอยอะไรเอยจ่ายเงินกันสะบัดเลย ฟังเพลงจีนแล้วนึกถึงเจ๊หง อืม ปากแห้งไม่ใช่เลยนะ ที่กัดปากบ่อยอ่ะ ดู โอ้ thank you ค่ะ Thank you so much for gift พี่ฟ้าครับ อกหักทำไงดีครับ ทำไงหรอ หาใหม่ อืม ยุง นี่ จบ มีถ่ายรายการโปรโมทซีรีส์ไหมของฆาตกรรมใช่ไหมคะ แทบจะไม่ค่อยมีเลยอะ ไม่มีคิวให้เขาเลยอะ ตอนเนี้ย คือไปถ่ายมาแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก สี่ห้ารายการ แต่ปกติบางกอกหรืออะไรเงี้ยจะได้ หรือว่าวิมานหนามจะไปโปรโมทเยอะมาก แต่ว่าไม่มี ไม่มีคิวให้เขาเลย อย่างที่บอกว่ามันถ่ายห้าเรื่องชนกันตอนเนี้ย เป็นทุกคนยกเว้นตัวเองตอนเนี้ย <laughs> อวยพรวันเกิดให้หน่อย ว้ายแก่แล้วเว้ย แก่เพิ่มอีกปีหนึ่ง I don't understand why Why you don't understand Thai language? It's so easy นะ <laughs> I'm kidding. I can teach you นะ
คืนนี้ไม่มีเธออยู่คืนนี้ไม่มีเธอให้กอดเลย ฉันยังคงฝันละเมออยู่ยังฝันว่ามีเธออยู่ข้างกาย ที่ชายทะเลเราเต้นกันท่ามกลางหมู่ดาว เที่ยวไปทุกที่
<coughs> ขอบคุณค่ะ
แท้จริงตัวเราน่ะไกล
เจิดจรัสคืออะไรอะ
อยู่ใกล้นิดเดียว
เกียวไม่อยู่ว่าเกียวอยู่บ้านพี่ซันค่ะ ตอนนี้เกียวโดนทำโทษหนักมาก ต้องบอกว่าเกเรสะบัดเลยตอนเนี้ย เพราะฉี่แล้วสะบัดเต็มบ้าน งงมาก ต้องเอาจะเอาไปเรียนพี่ซันใจอ่อนไง พี่ซันบอกว่าโอ้มันแก่แล้ว มันคงเรียนไม่รู้เรื่องแล้ว แต่นี่บอกการศึกษาไม่มีคำว่าสายไป <laughs> ลูกสี่ปี ลูกก็ต้องเรียน ถ้าลูกเป็นอย่างนี้ นี่คือเช็ดไม่ไหวแล้วอะแล้วไม่มีเวลาด้วยอะเราเพิ่งเปลี่ยน เขาเรียกนะ พื้นบ้านใหม่ แล้วพอชิงช่องแล้วสะบัดก็คือทีนี้คือเห็นชัดมาก ดุปั๊บเอาอีกแล้ว พอดุปั๊บประชด ทีนี้ประชดแม่งเลยก็คือเต็มบ้าน นอยอยู่ งอน งอนหมา งอนหมดตอนนี้ มันไม่เคยเป็นอย่างนี้ไง คิดว่าน่าจะเป็นเพราะน้องไปทำหมันมาด้วย
โอ้ถึงกามเทพเกลียดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหม เกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้ลุ้น อยาก
เนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตุนโดนเขาต้มซะจนอยู่เรื่อยไป นี่
บอกให้สมหวังจังมัน
ฟังเพลงจีน ฟังเพลงไอ้นี่ตั้งนาน นี่คือไทฟ์พี่ฟ้าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ What are you doing in the fans? Sleep or morning? Take care yourself. Yes, you too. You too, guy. กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป หัวใจเซเว มีใครได้ไปงานในนี่มั้งอะแกนเฟสอะได้ไปปะ กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจ อยากร้องเพลงนี้มาก ที่งานแกนเฟสแต่ว่าลิขสิทธิ์มันมาได้ไง ก็บอก จบจือ รอติดตามนะว่างานต่อไปเขาจะมาที่ไหน มียุทธยาด้วยนะแกนเฟสอะ Speak Hola Brazil Mexico fans and Spain ใช่ไหมโอ้ยอิงฟ้า Ti amo กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป อินโดนีเซีย fans มาเลเซีย ลาว เต็มเลยทีนี้ ชิลี กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจ ยิ้มให้ดูหน่อย เป็นอะไรพอไลฟ์ปั๊บปวดอึทุกทีเลยอะ ไม่เข้าใจอะ เวลาอยู่บ้านเนี่ย เวลาไลฟ์นะ แป๊บแป๊บเนี่ยปวดอึอีกอะ งง ตั้งนานไม่ปวด เคยงอนแฟนอะไรนะ ไปไวมาก everybody เคยงอนแฟนที่ดูพี่ฟ้าตลอดตอนนี้หลอกแฟนไปกินข้าวแอบมองพี่ฟ้าคนเดียว โอเค สบายใจ ตอนนี้วิมานหนามก็คือ The Paradise of Thorns ก็คืออยู่ในบราซิล เม็กซิโก บราซิล เม็กซิโก fan you see the Paradise of Thorns movie alright ไม่นอนหรอคะ เดี๋ยวจะไปอึแล้วก็ไปนอนแหละ
ท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมาย ทันใดฝนกลับรังแก
เปรู
เหยียบดวงใจ ฝนร่วงโรย
สภาพพี่ฟ้าเอาจริงมันไม่ได้เลยปะ
ไม่มีรัก
ไม่ได้เลยอ่ะ
จากใจ จากผู้ใด แต่เมื่อฉันได้พบเธอ ลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป จากเคย ลมพัดแรงเท่าไร
นอนแหละดีแล้ว ลืมไป You must fall. Hi baby hi ให้ความรักเราทั้งสองคงคู่ไปนิรันดรหากเจ้าหลายหากเจ้าหลาย เล็บคุณยาวเกินไปทำไมอะ คุณมีปัญหาอะไรกับเล็บฉัน หากเจ้าหลายหากเจ้าหลาย ยามฟ้าก็หนาวเศร้าอีกอะ เศร้าเลยทีนี้ I'm missing more. ฉันรู้ว่าคุณมีวันหยุดน้อย Why you know? Yes, work hard every day for my future. <laughs> ทำงานเหมือนเป็นหนี้นอกระบบ But it's okay. What do you eat? Me? Papaya salad. You know. ส้มตำ Can you speak Vietnam little bit? Xin chào. Lý Trần, Tỏi Ban.
ใครยังไม่เคยดูวิมานหนามไปดูได้ใน Netflix นะคะ เดี๋ยวมันจะเอานะ ถ้าไม่รู้จักคำว่าหมูอ่ะ กูยอมแล้วหมูอะไรเงี้ย วันนี้ว่างเหรอ ไม่ว่างค่ะ เพิ่งจะได้พักว่างนี่แหละ พี่ฟ้าแนะนำร้านส้มตำหน่อย ไม่มีประจำเลยอะตอนเนี้ย ทำไมคุณสวยจัง ฟิลเตอร์ค่ะ ใครที่ไม่มั่นใจในตัวเองลองไลฟ์ ลองถ่ายคลิปลงใน TikTok ดู ฟิลเตอร์ไม่ต้องแต่งหน้า ก็ช่วยได้ <laughs> จริง ที่รัก แหน inter fan ทำเป็นพิมพ์ที่ลงที่รักนะ เดี๋ยวนี้เก่งกันเชียว ที่รักขาขาอุ้ย inter fan ก็พิมพ์ที่รักขาได้ด้วยนะเนี่ย โอเค everybody I'm go to shower and then sleep because tomorrow wake up so early. Have a um, workshop. Thank you, Gabriel. I miss you นะ I hope to see you in meeting Spain. England and France. Thank you for Simba. Tomorrow I have a shooting, um no, workshop, movie secret project. Good night, guys. Sleep well. If you don't sleep well, wake up and then missing me. <laughs> Because I can help you sweet team. Think about my face. บายบายนะทุกคน ฝันดีนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญแล้วก็กำลังใจทุกๆคอมเมนต์เลยที่เข้ามาคุยกันนะคะ พี่ฟ้าไม่มีอะไรหรอกไลฟ์นี้แค่อยาก feel เฉยๆ คิดถึงนะคะ ไว้เจอกันในอีเวนต์ต่อๆไป ฝากติดตามด้วย แล้วก็ฝากซีรีส์ฆาตกรรมจำไม่ได้ด้วยวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้อีก เก้า วัน ที่ถึงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ทุกวันพุธพฤหัส สองทุ่มครึ่ง หรือว่าจะเป็นเวอร์ชัน uncut ที่แอป วันดี นั่นเองนะคะ รักทุกคนนะคะ Have a good day guys.